สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน
สบายดี
มื้อนี้กะ
มาสุขุสุคนเด้อ
กินข้าวพร้อมหน้าอีกแล้ว
เช็ดเหงื่อก่อน อ่ะ
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อจ้ามาสุขุสุคน
อากาศก็ร้อนๆเนาะ
สบายดีจ้า มาเด้อมาเด้อกินข้าวเช้า
หัวแมงจิ้งหรีด
ต้มยำ ต้มปลาซื่อๆดอกไปต้มยำ ต้มเพราะว่าคันกดต้มยำยำมันเผ็ดอันลุงกินบ่ได้ปลา
ปลาอย่างเอ่ย
อันนั้น
ปลาเพาะปลาเพี้ยปลาเพาะเนาะ
มันจะปลาเนี่ย
กินปลาไข่ก็ซีนนะ
มึงก็ ขั่วแมงจิหรีด แล้วก็ลวกผักแจ่ว ที่รอเมื่อคืนนี่เสียดาย
ยังแซ่บอยู่ ตอนนี้ยังได้กินแจ่วล่อ
นะ
จริตนี่ก็มีแต่แม่ไข่นะ
มาเด้อจ้า FC ทุกคน กินข้าวสามสาวเลยพี่น้องไอ้นุชแล้วก็อ้นใหญ่และอ้นน้อย
เจนนุ่นโบมาแล้ว
มื้อนี้สิไปข้างนอก
ภาษาที่เราจะภาษา
ไปซื้อตู้ซักผ้าก่อน ผมมีตู้ซักผ้าพี่น้องหน้าฝน ยาก ไปสู่เอาสาวนอม
เอาน้องผ้าป่ายบะ
เพิ่นมีรถใหญ่
อ้นน้อยเราไปไปเด้อพี่น้องเด้อ จะอยู่น้ำเด็กๆ ไปพวกก็จะว่า ทางพวกก็ไปนั่นมาจ้ะ
ฮะ
เขา จะว่านุกก็ไปนั่นมาจ้ะ
ไม่ไปหรอก
เอามันชวนแล้วเนาะ
คือตาลาย บุกขึ้นมาตาลายเลยเมื่อกี้
อ่า
พากันนอนเด้อ พักผ่อนบ่เพียงพอมันบ่อยากนอนได้
คืนจักโมงจะนอน
นะ มีตีหนึ่ง
ด้วยพากันซ้อมห้องเพลงพี่น้องมาคืน เริ่มปิดตู้มาจากเสียงตู้น่ะว้าวห่อว้าวห่ออยู่ได้ดังก็ได้ดัง จอนอนนอนมารับมาคืนพี่น้องลุกมานั่ง น้ำตู้ที่มันเริ่มปิดตู้ ตู้น้อยนะตู้ MP3 มันที่จะเปิดนะ ลืมปิดมันนะ ว้าวห่อว้าวห่อจะได้ยินบ่
บ่ฮู้เมื่อ
ถ้าเราคือจะหัวจอนอม <laughs> ลุกมานั่งก็ปกอยู่จอนอม ให้นอนมารับพี่น้อง
สนุกสนุกจะเต็งลูกเจ้า <laughs> บ่ได้เต็ง คือคล้ายๆแบบยานแล้วบ่มีหมู่ร่มนะ
<laughs> เพิ่นนอนบ่หลับบ่คืนนี้บ่หรือมื้อเช้า
ตั้งแต่คืนนี่ผม
คืนนี้นะ แต่เมื่อคืนเนี่ย
เพิ่นวนๆวายๆอยู่ค่ะ
อืม
เพิ่นส่องมาอยู่เอ้า เอออ้นเจ้ายังบ่นอนบ่ยัง
ต่างถิ่น
เขานอนรับเขาเสือกขึ้นมาเจ้ายังไม่ได้นอนโอนนอนเมื่อคืนนี่จักสิจักโมง
เออนอนบ่หลับเนาะ
ตื่นขึ้นมาหลดแสงโทรศัพท์หูเอาเอ้ยหึ อ้าวเจ้ายังมานอนบ่ว่ายัง นอนแม่นอนแม่ว่าบอกเพิ่น จากหัวแต่สาวนอมพี่น้องเอ้ยเว้าหลาย เป็นอ่อนๆอยู่
อ้นกว่าหมู่บ่
แซ่บพี่น้อง
แซ่บบ่
แซ่บ
ต้มยำใดก็แซ่บยำนั้นเนาะ น้องลุงกินหลายเติบกินกับต้มปลา ฮ้อนแฮง อันนี้ต้องบ่มีเหือเนาะ
ยังบ่เห็น
เออ
กินแบบท่ามกลางแบบอบเอาขนาด
ฮอด
ลมแฮง
ห่างเตาเลย
ฮันตะลิพี่น้อง
เปิดบนเด้อป้าต้นแยง เดี๋ยวเฮาเฮ็ดหยังอยู่เนาะ เด้อ แบบคือกินอยู่ในเตาอบหั่นนะพี่น้อง
มันแบบดีๆกินแต่มีแต่แม่ไข่
ตักน้ำมาแล้ว มาอยู่ใกล้เขาที่ตัก
สต้อยสิออกมาจากโมงเลยเนาะ
แล้วต่อยว่าบูฮูนะ ที่เป็น รอบแรงประมาณแดดอ่อนของเราอ่ะ
เป็นละเป็นละ
เป็นแล้ว
มัน
มันสิยากยัง
เอาเนาะ
จำเอา
อืมขอบคุณขอบคุณหลาย
ใช่ความทรงจำ
ให้โอนอยู่
มันก็บ่ได้ยาก แต่ว่าถ้าคนบ่เป็นก็ง่ายปานใดก็ มันก็เป็นยากสำหรับคนบ่เป็น
อืม
พอเราสอนเป็นแล้วอุ๊ยง่ายๆหนึ่งเนาะ พอแต่บ่ฮู้ว่าเขาตัวใดตัวใดซื่อๆ เจ้ามันเป็นภาษาใบ้
อยากเป็นที่เขาว่าโอ้ แม่กัน
ๆฮะ
ป้าว่างกินข้าวบ่ลูก กินบ่
แก้มนะ
แก้ม
มาสนะ
ตามจอก
เอาบอกคือหูนะคะได้ผม
หอมมกหน่อไม้เลย
หอมอ่ะ
หมายหวนหวน
เบิ่งเอ้ยแปลกๆ
ซื้อไปนำก็ได้เนาะเออไปกินไปพักไปทานแคมทางเนาะ
เอาไป
ลงเข้ามา ติดต่อเขาไปนำเลย เพื่อนก็ได้ไปนอนมา
จ้องเบิ่งเอ้ยแปลกๆ
งามมื้อนี้ฮะเอ้ยงามนะพี่น้องเนาะ
วันนี้นางเขียนคิ้วเป๊ะเวอร์เลย
แกงส้มบ่เนาะ
เธอนั้นเซ็กซี่เธอนั้นน่ารัก
ย่องแล้วก็กินข้าวบ่ลงแล้วก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
มันมีเวียกมาเดี๋ยวย้องเดียวเองพี่น้องเอ้ย
เอ้า
มันมีเวียกได้มาย่องแต่เอ้ยบัดนี้
ได้ยินนั่น ว่าโชมแห้งเลยเนาะจ้ะ
บ่มีแต่คนอันติบ่เอ้ยชมบ่
โชมวะ เนาะ
ไม่แต่งเลยพี่น้องวะน้องอ้นไม่แต่งตัวเลย
น้องอ้นโชมมาก
โชมมาก จะเสียจังดีเลยเนาะเอาลาไปก่อนจ้าขอบคุณทุกคำติชมทุกๆคนจ้าจะ เอาไปปรับปรุงเด้อแต่เด้อได้หรือยังขนาดนี้
พอไปวัดไปวา
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย